รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โรซาแฟมิลี่ฟู้ดเชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรของแหลมทองการแพทย์ แก้ไข้บรรเทาอาการเจ็บคอ มีจำหน่ายในเซเว่นอีเลฟเว่น เนสเล่ Good Food Good Life เบทาโกรทุกคำคือความสุข น้ำมันพืชกุ๊กทุกวันคือวันศุกร์ มาม่าเอาใจสายรักสุขภาพโซเดียมน้อยอร่อยเหมือนเดิมลองเลย
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมกำลังล่องอยู่ที่คลองอัมพวาซึ่งเป็นคลองที่เลื่องลือที่สุดคลองหนึ่งของประเทศไทยวันนี้เราไม่ได้มาอัมพวาเพื่อจะมาร่องเรือแล้วมาซื้อของมากินอาหารอย่างเดียวแต่วันนี้เราจะมาตามเอาสิ่งที่มีคุณค่าและความงดงามที่สะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญาของคนไทยและที่สำคัญที่สุดคือความปรีชาสามารถของล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 กับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าวันนี้เรากำลังจะล่องเรือไปขึ้นฝั่งที่ อัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ เขาบอกว่าเจอตัวเงินตัวทองแล้วต้องตบกระเป๋าตังค์ให้มันตุงๆอย่างนี้ใช่ไหมแล้วจะทำไมฮะ รวยใช่เลยนะครับความสวยสดงดงามความเป็นวิถีแห่งความเป็นไทยยังหลงเหลืออยู่อีกมากมาย มันไม่ได้ง่ายเลยนะครับมันไม่ได้ง่ายเลยนะครับนี่เห็นไหมเรือแทนที่จะไปเรือกลับหยุดแล้วครับ ศิลปะในการแจวเรือพายเรือถ่อเรือมันเป็นภูมิปัญญาของคนไทยที่เป็นแบบนี้มานมนานแล้วครับผมก็จะมั่วของผมแบบนี้แหละครับเห็นไหมครับ <laughs> ลุงตุ๋ยครับผมขอแพ้แล้วครับของ ขอบคุณลุงตุ๋ยมากนะครับสวัสดีครับ คุณนุ้ยสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะอาจารย์คะ
บคุณนุ้ยครับ คุณนุ้ยเป็นผู้จัดการโครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์
ค่ะใช่ค่ะ
เป็นมากี่ปีแล้วครับ
จริงๆแล้วเพิ่งจะกลับมาดำรงตำแหน่งใหม่ในปีนี้ค่ะ
ก่อนหน้านั้นไปเรียนต่อแน่ๆเลยจบปริญญาเอกเก่งมากเลยหน้ายังเด็กเด็กอยู่จบด็อกเตอร์แล้ว
ใช่จ้ะ จริงๆเราก็ไม่เด็กแล้วนะคะ <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยนุ้ยได้ทำงานที่นี่เนี่ยมาตั้งแต่ปี 2552 แล้วค่ะ
มีประสบการณ์มากพอที่จะบอกคนที่กำลังชมรายการล่องสลานจานสง่าให้เกิดการรับรู้ว่าอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์นั้นเป็นโครงการหนึ่งที่อยู่ภายใต้มูลนิธิชัยพัฒนาถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ
แล้วที่นี่ตั้งอยู่ที่อัมพวาแล้ว ความเป็นมาอย่างไรและมีกิจกรรมอะไรบ้างคุณนุ้ยพาผมไปชมหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
อ๋อเป็นร้านพัด
ใช่ค่ะ ใช่เราก็มีทั้งเครื่องดื่มจำหน่ายนะคะแล้วก็จะมีสินค้าของมูลนิธิชัยพัฒนาแล้วก็สินค้าชุมชนด้วยค่ะ
โอ้สินค้าเยอะมาก
ใช่ค่ะ
เยอะมากๆเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ อ่ะอย่างอันนี้ค่ะ
คุณนุ้ย โทษนะฮะ
ได้ค่ะอาจารย์
โอ้ยสวยงาม
ค่ะ
สินค้ามากมายผมขออนุญาต
ได้เลยค่ะอาจารย์สีนี้ดีกว่า
นะครับ
คำว่าพัดพัดเนี่ยพัดตัวแรกเนี่ยหมายถึงสิ่งที่ดีงามหมายถึงความดี
พัดตัวแรกคือพอสำเภาไม่หันอากาศทอทหารรอเรือ
ไม่หันอากาศทอทหารรอเรือใช่ค่ะ
ไม่ใช่อ่านพัทละอ่านพัดเฉยๆ
ใช่ค่ะ
แปลว่า
แปลว่าความดีงามเป็นสิ่งที่ดีงาม
ความดีงามสิ่งดีงามทั้งหลายแล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พัดตัวที่สองคือ
พัดตัวที่สองก็คือมาจากพัฒนา
พอพานแม่หานอากาศทอพุเท่านอหนูกะลัน
นอหนูการันใช่ค่ะ
มาจากคำว่าพัฒนา
ใช่ค่ะ
พัฒนาสิ่งดีงาม
ใช่ค่ะพัฒนาให้เกิดเป็นสิ่งที่ดีงามให้ดีขึ้นค่ะค่ะ
และนี่เป็นพวกเครื่องสำอาง
อันนี้เป็นแป้งเกลือจืดค่ะ
แป้งเกลือจืด
ใช่ค่ะอาจารย์
อันนี้สำหรับชิมใช่ไหม
ไม่ใช่ชิมค่ะอาจารย์แป้งเกลือ
<laughs> แล้ว เห็นอะไรจะกินหมดเลยครับท่านผู้ชมครับ
เราจะกินหมดเลยนะคะแป้งเกลือจืดเนี่ย
ผมนึกว่าเป็นนมอัดเม็ดไม่ใช
ไม่ใช่นมอัดเม็ดค่ะอาจารย์
่
แป้งเกลือจืดเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราได้มาจากเกลือ นะคะเป็นเกลือในจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยเรียกว่าเกลือสมุทรค่ะอาจารย์
อ๋อ
อันนี้เราใช้สำหรับทาหน้าค่ะ
เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้นะฮะเหมือนแป้งร่ำสมัยโบราณ
ใช่ค่ะ คล้ายๆกัน
หรอ
สาวนาเกลือทำไมถึงสวย้
โอ จริงด้วย
ทำไมถึงขาวเพราะว่าเขาใช้แป้งพวกนี้อะค่ะอาจารย์
หนุ่มนาข้าวหน้าดำ
ใช่ค่ะแต่สาวนาเกลือหน้าขาว
สาวนาเกลือหน้าขาว <laughs> อันนี้เป็นอะไรน้ำตาล
ใช่ เป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ
นี่ไงที่รายการร่องสลานจานสง่าจะมาติดตามว่าน้ำตาลมะพร้าวของอัมพวาจะแตกต่างกับน้ำตาลมะพร้าวที่อื่นอย่างไรนะสรุปแล้วผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่วางอยู่ตรงนี้นั้นเนี่ยทางโครงการทางมูลนิธิ
ใช่
อัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์เนี่ยไปส่งเสริมให้คนที่นี่ได้มีการผลิตและทำขึ้นมาแล้วก็มาวางขาย
คือส่วนหนึ่งอะค่ะเราจะมีทั้งที่เขาผลิตอยู่แล้วแต่ว่าตัว packaging
เราไปส่งเสริม
ตัว Product มันอาจจะยังไม่สวยใช่ไหม้คะเราก็เข้าไปช่วยเหลือส่งเสริมในเรื่องของการพัฒนาตัว
โอ
packaging อีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยอย่างเช่นเกลือสปา ขัดผิวหน้าเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนเขาก็ใส่ถุงพลาสติกขายแต่เราไปพัฒนาให้มันคุณภาพดีขึ้นแล้วมันใส่บรรจุขวดแบบนี้มันดูดีมากๆเลย
ใช่ ดูสวยงามดูน่าใช้ค่ะ
เป็นการเพิ่มมูลค่าหรือ value added นะฮะ
ใช่ค่ะใช่
ครีมนวดผมถ่านไม้ไผ่ โอ้เดี๋ยวผมเจอแล้วครับ ผมอยากได้เสื้อนี้มานานแล้ว
ค่ะ
เห็นดร.นุ้ยใส่แล้วอยากได้อ่ะ
นี่เลยค่ะ นี่เลย
อันนี้เบอร์ S ผู้ชาย
เบอร์ S ค่ะ S ผู้ชาย
S ชาย
ค่ะเดี๋ยวแกะดูเลยค่ะ
โอเคสวยงาม ดูสิเนื้อผ้า โอ้โหเนื้อผ้าดีมากเลยครับ แล้วที่สำคัญที่สุดที่มีคุณค่ามากคือตรงนี้
ใช่ค่ะ
เป็นเสื้อที่เป็นมงคลอย่างยิ่ง ขออนุญาตจ่ายครับ
ได้ค่ะอาจารย์
ขอบคุณมากครับเราจะไปดูที่ไหนกันต่ออีกฮะ
ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่สวนชัยพัฒนานุรักษ์ค่ะ
ชอบมากเลยมีสวนด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะอาจารย์
เราอยากจะรู้ว่าเดี๋ยวนี้พวกป่ามะพร้าวความเป็นอยู่ต้นกล้วยของอัมพวากำลังจะถูกบ้านพัฒนาบ้านอะไรหมู่บ้านจัดสรรมากลืนกินหมดละแต่ที่นี่ยังอนุรักษ์ไว้
อื ม ใช่ค่ะ
สุดยอดเลยงั้นเราไปกัน
ค่ะเชิญเลยค่ะ
จับมีดดีๆนะครับมาโดนผมนะฮะ อันนี้ผมเป็น มันเป็นฟอง
น้ำมันพืชกุ๊ก ทุกวันคือวันศุกร์ โรซาแฟมิลี่ฟู้ดเชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว NSL Food Nestle Good Food Good Life เบทาโกรทุกคำคือความสุข มาม่า เอาใจสายรักสุขภาพ โซเดียมน้อยอร่อยเหมือนเดิม ลองเลย
อันนี้เตาตาลเตาตาลคืออะไรนะ
เตาเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยแหละค่ะอาจารย์
ที่ดินผืนนี้ได้มาได้อย่างไร
ที่ดินผืนนี้นะคะก็คุณป้าประยงนาคาวรังเป็นผู้บริจาคให้กับมูลนิธิชัยพัฒนาบริจาคเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2545 ค่ะ
ตอนนั้นพระองค์ยังอยู่กับพวกเราอยู่
ยังอยู่ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะ บริจาคให้กับพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 โดยตรงเลย
ค่ะ
ทั้งหมด 21 ไร่
21 ไร่ 12 ตารางวาค่ะ ใช่ อันนี้คือท่านแรกนะคะ ต่อมาเมื่อปี 2554 จะมีคุณป้าอีก2ท่านนะคะ ชื่อว่าคุณป้าวนีด้วงคุ้ม
ครับ
คุณป้าประทินด้วงคุ้ม มอบที่ดินที่เป็นสวนผลไม้ให้อีก5ไร่ค่ะ
อยู่ติดกันไหม
ติดกันเลยค่ะ
ก็รวมไปเสร็จแล้วเป็น 26
ตอนนี้ประมาณ 26 ไร่กว่า
เป็น 26 ไร่กว่าๆติดกันเลย
ๆ ใช่ค่ะ
ขออนุโมทนาสาธุกับท่านทั้งสอง ท่านทำบุญให้กับชาติ ทำบุญให้กับพระเจ้าอยู่รัชกาลที่ 9 สูงส่งมากๆเลย
องค์สมเด็จพระเทพนะคะ ท่านก็ได้ให้เป็นแนวพระราชดำริมา
ครับ
ก็คือให้ใช้ภูมิสังคมเข้ามาพัฒนาพื้นที่เข้ามาดูว่าที่นี่เขาทำอะไรกันเขาดีอะไร
อ๋อ
แล้วคนที่นี่เขาเป็นยังไงใช่ไหมคะ ต่อจากนั้นก็คือให้เศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักในการดำเนินงานอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์นะคะ ชื่อของเขาความหมายของเขาก็คือชัยชนะบนการพัฒนาและ อนุรักษ์วัฒนธรรมวิถีชีวิตของชาวชุมชนอัมพวา
วิธีการขึ้นไปเอาน้ำตาลมะพร้าว น้าป้อมสวัสดีครับน้า
ใช่ค่ะเนี่ยป้อม
ครับ
ป้อมโอ้โหขึ้นมะพร้าวบ่อยหุ่นดีเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะสุดยอดมากอันนี้คืออะไรเนี่ย
ขึ้นไป เราต้องมีมีดก่อนครับอันดับแรก
มีมีดแล้วนี่คือ
กระบอกที่จะเอาไปลองใหม่
อ๋อเหรอครับที่จะลองใหม่
ใช่ครับแล้ว
ที่อยู่บนต้นนั้นรองไว้กี่วันแล้วน่ะ
เมื่อเย็นวานนี่ครับ
เมื่อเย็นวานนี้เองพอรุ่งเช้ามาก็เปลี่ยนกระบอก
ใช่ครับตอนนี้เราต้องมีไม้พยอมด้วย
ใส่กระบอกนี้ มีไม้พยอมไหนดูซิ
อันนี้เป็นสารกันบูดครับ
ใส่ลงไปใน อ๋อเหรอครับ
ใช่
จากธรรมชาติ
ใส่ลงไปในกระบอกเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
คือจันมะพร้าวเนี่ยพอมันออกมาปุ๊บเขาก็จะมัดมัดมัดเสร็จแล้วเอากระบอกไปสวมเหรอครับพี่ป้อม
ต้องปาดก่อนครับผม
ปาดก่อนแล้วก็เอากระบอกไปใส่อ๋อต้องปาดแบบนั้น จับมีดดีๆนะครับมาโดนผมนะฮะ
ค่ะ
พี่ป้อมเอามาเอาลงมาเลย โอ้
ต้นหนึ่งก็จะได้ประมาณ8 ถึง 9 งวงต่อปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
8 ถึง 9 งวงต่อปีนี่วันเดียวคืนเดียว
ใช่ครับประมาณ 12 ชั่วโมง
เมื่อวานตอนเย็น 12 ชั่วโมงแล้วจะออกมาแบบนี้ หอม ผมลองปีนได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ลองลุ้นสิครับว่า ผมจะหล่นไหม เย้ถึงปลายต้นมะพร้าวแล้วได้เวลาที่ผมจะลงแล้วนะครับ คือโลงเคี่ยวน้ำตาล
ค่ะ
โอ้ใช้อะไรเป็นฟืนน่ะ
ใช้พวกทางมะพร้าวแล้ว
ทางมะพร้าวเอามาใช้ประโยชน์ได้หมดเลย
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้ 100%
พอพูดถึงน้ำมะพร้าวจากน้ำมะพร้าวคนก็นึกว่าอยู่ในกะลาลูกมะพร้าวจริงๆแล้วไม่ใช่มันมาจากดอก
ใช่ค่ะมาจากดอก
มันมาจากดอกมะพร้าวแล้วมันก็เป็นอยู่ในเกสรแล้วก็หยดน้ำตาลมะพร้าวลงมาแล้วเอามาเคี่ยว
หยดลงมา ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือ1กระทะอาจารย์จะใส่ประมาณ2ปี๊บ2ปี๊บก็คือประมาณ40ลิตรค่ะอาจารย์
แล้วไง อ๋อครับ
ใช่พอใส่ไปเราจุดไฟแล้วเคี่ยวไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะกระทะแรกเนี่ยจะใช้เวลานานที่สุดก็จะอยู่ราวๆประมาณชั่วโมงนึงชั่วโมงครึ่งนี่ไม่ใช่ผึ้งนะคะถ้าเราสังเกตดูอันนี้จะเรียกว่าชันโรงค่ะ
เป็น อะไรละโนง
ชันโรงค่ะ
ชันนรงค์
ใช่ชันโรงนี่เป็นสัตว์พื้นถิ่นในจังหวัดสงขลาอันนี้เรียกว่าพันธุ์ขนเงินนะคะเขามีความพิเศษคือเขาสามารถที่ช่วยผสมเกสร ทำให้ติดโอกาสในการติดดอกออกผลออกของพืชมาดีสุด
ถ้าไม่มีตัวชันโรงนี้มะพร้าวก็จะไม่มีดอก
อืม
แล้วก็จะไม่มีลูกมะพร้าว
ค่ะคืออันนี้จะช่วยเพิ่มโอกาสในการติดให้มันมากขึ้น
เพราะเขาผสมเกสร โอ้โห ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว้าว โอ้นี่เขาเรียกอะไรครับ
อ๋อกระทุ้งเติมอากาศครับผม
หลังจากที่ยกจากกระทะนี้
ยกลงมาจากเตา
กระทุ้งเพื่อจะเติมไปทำไม
อากาศ อ๋อให้มันเย็นให้มันเซ็ตตัวได้ง่ายครับ
โอ้ พอมันเย็นปุ๊บมันจะเซ็ตตัวได้ดีขึ้น
ใช่ครับ
แล้วเวลาเอาไปใส่กระทงมันจะได้อยู่ตัว
ใช่ครับ
โอ้ทำนานไหม
คือถ้าเราไม่ ก็ประมาณ20 นาทีครับ
20 นาทีไหนผมลองสิ ไม่เห็นมันขึ้นฟองเหมือนพี่ทำเลยอะ เนี่ยไม่มีเลยโอ้ไหนเอาใหม่ นั่นทำไมก็ออกมาได้ล่ะ
อาศัยข้อมือค่ะ
ไหนขอดูกล้ามสิว้าว
<laughs>
เป็นมัดเลย
เหว่งไง
เขาล่วงหมดแล้วทั้งกระทะเลยครับหายหมดเลยดูเขาทำแล้วมันง่ายอ่ะอันนี้ผมเป็น อันนี้ผมได้ มันเป็นฟอง อันนี้ขอโทษนะเป็นช็อกโกแลตหรือเป็นอะไรฮะเนี่ย
เป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ หวานไหมคะอาจารย์
ซุปเปอร์หวาน
ค่ะ
แต่หวานจริงๆฮะ
ค่ะ
หวานแบบหอม
ใช่หวานมัน
ไม่ใช่หวานแบบน้ำตาลทรายหวานหอมมัน
ใช่ค่ะ
ไม่น่าเอาไปทำ
ลอดช่องน้ำกะทิใช่
ลอดช่องแตงไทยลอดช่องเพื่อโอ้โหมันกลิ่นนี้เอง
ใช่ค่ะแล้วก็สีก็สวยด้วยนะคะ
เชื่อไหมครับต่างประเทศไม่มีขาย
ใช่
เพราะว่านี่เป็นภูมิปัญญาของคนไทยจริงๆ
อันนี้ก็เป็นสร้างงานสร้างอาชีพเหมือนกันนะคะเพราะว่าคนที่กลัดใบตองอันนี้จะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ในบ้าน
นะครับ ครับ พอหลังจากทำนี้เสร็จแล้วเอาไปขายเนี่ยส่วนมากเขาเอาน้ำตาลมะพร้าวไปทำขนมอะไรได้บ้างอะ
ทำได้หลายอย่างเลยค่ะอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นทำลอดช่องน้ำกะทิหรือว่าจะเป็นขนมที่นี่นะคะ
เหรอฮะ ที่นี่คือขน
ที่นี่คือขนมวงทอง
มวงทองเกิดมาไม่เคยได้ยิน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปดูกัน
ใช่ไปเลยค่ะ
ขนมวงทอง
ไปเลยค่ะ
คงจะเป็นสีทองแล้วก็เป็นกลมๆแน่ๆเลย
<laughs> ใช่ค่ะ
รู้จักแต่สาวทึมทึก เย้ แล้วปะเต๊ะทำให้ผมนิ้วพอก
ห้ามตก
คุณผู้ชมน้ำลายไหลผมรู้
น้ำมันพืชกุ๊ก ทุกวันคือวันศุกร์ สบู่สกินเดียวช่วยลดกลิ่นกาย ผดผื่นคัน สิวฝ้า มีจำหน่ายแล้วที่ CJ Supermarket Nestle Good Food Good Life เบทาโกรทุกคำคือความสุข มาม่า เอาใจสายรักสุขภาพ โซเดียมน้อยอร่อยเหมือนเดิม ลองเลย
โอ้ชอบมากเลยกะลา กะลา แล้วในโอ่งดิน คิดถึงสมัยเป็นเด็ก ป้าเต๊สวัสดีครับป้าเต๊
สวัสดีค่ะ แต่เมื่อกี้มาหลายคนไม่รู้จัก แล้วอ่ะ
แล้วใครเป็นคนสอนป้าเต๊ทำ
ก็คุณแม่ค่ะ
คุณแม่ทำอ่ะวิธีการทำมีอะไรผสมบ้าง
ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะมะพร้าวทึนทึก
มะพร้าวทึมทึก
รู้จักไหมคะมะพร้าวทึนทึกเป็นยังไงค่ะ
คือประมาณกึ่งอ่อนกึ่งแก่ว่างั้นเถอะนะฮะแล้วอะไรต่อ
ใช่ ค่ะ แล้วก็นี่กล้วยหอมแป้งก่อนแป้งก่อน
แป้งมาจากไหนแป้งอะไรเนี่ย
แป้งค่ะ แป้งข้าวเหนียวค่ะ
อ๋อเป็นแป้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าไม่ใช่
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วอะไรเอ่ย
แล้วก็อันนี้คือกล้วยหอม
กล้วยหอม
ค่ะอันนั้นน้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าว
ค่ะ
ผมล้างมือแล้วครับท่านผู้ชมใช้เยอะไหมน้องเป็ด
ค่ะ
หมดเลยนวดหรือยังเนี่ย
ค่ะนวดได้เลยค่ะ
รอก่อน เอากล้วยหนึ่งใบผมล้างแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
<laughs>
บี้เข้ากับแป้งโอ้ยสนุกอ่ะ ใช้กล้วยน้ำว้าไม่ได้เหรอครับ
ค่ะ ไม่ได้ค่ะมันไม่มีกลิ่นกล้วยน้ำว้ากลิ่นมันน้อยอะค่ะ
ต้องเป็นกล้วยหอม อ๋อความหอมของเขา
ค่ะ
เริ่มโรยมะพร้าวถึมทึก ทำไมนะมาเรียกมะพร้าวถึมทึก
มันกลางเก่ากลางอ่อนกลางแก่
นั่นน่ะสิแล้วทำไมก็เอามะพร้าวถึมทึกไปบวกกับสาวถึมทึก
ค่ะมันครึ่งหนึ่งอะ นั่นน่ะสิ
สาวถึมทึกนี่
มันกำลังดีมั้ยฮะมันพอดี
เอา ฟังแล้วเหมือนหมดหวังไม่ได้แต่งงานน่ะเนาะโอ้
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ทีนี้โรยน้ำมะพร้าวเข้าไปนี่แสดงว่าไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยเหรอ
ค่ะ เออไม่มีน้ำตาลค่ะเดี๋ยวใส่เกลือ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
กล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ได้ใช้หมดเลยครับ นี่เห็นป่าเป้งต่อนเด็กๆแม่ใช้
ใช
โอ้โหกลิ่น ขนาดลูกเดียวนะกล้วยหอมกลิ่นออกมาเลยอ่ะ
กล้วยหอมเนี่ยกลิ่นแรง
กลิ่นแรงมากครับปูเริ่มมันเหนียวแล้วนะฮะ
ค่ะหอม
เย้
ค่อยๆหย่อนใกล้ๆค่ะ
ค่อยๆหย่อนใกล้ๆ
ค่ะจะได้ไม่กระเด็น
นี่เอามือจุ่มไปได้ไหม
ได้ค่ะ
จุ่มให้ผมดูก่อน ป้าเต๊ะจะให้ผมรู้พอง
เพื่อความ
รอให้มันลอยขึ้นมาแล้วก็พลิกอ๋อ เอ๊ะป้าเต๊ะขนมแบบนี้ผมไม่เคยเห็นที่ไหนเลยขนมที่นี่มันเป็นขนมวงทองเป็นของที่นี่เลยเหรอ
ค่ะ ค่ะ
เป็นของอัมพวา
ค่ะ
เหรอฮะ
ของเหลือกินเหลือใช้ในครัวเรือน
ของเหลือกินทำไมว่าเหลือกินเหลือใช้
ก็ มะพร้าวเนี่ยเราก็มีอยู่ใน
มันก็เยอะแล้วกล้วยหอมก็มีเยอะแล้ว
หน้าเยอะค่ะ ใช่ เราก็เอามาทำอะไรแต่เหลือจะขายมั่งลูกไม่สวยอะไรเงี้ยเราก็
เอามาขยี้
ค่ะ ค่ะ
เหมือนเขาเอากล้วยหอมไปทำเค้กกล้วยหอม
แล้วก็ ให้ ใช่ค่ะ ง่ายๆอ่ะ <laughs>
อันนี้น้ำตาลล้วนๆเหรอครับน้ำตาลมะพร้าวล้วนๆว้าว
ค่ะน้ำตาลมะพร้าวอย่างเดียวค่ะ
เย่
พักตก พักตก
พ่อค้ามือใหม่ก็อย่างนี้แหละครับ ผมจะลองชิม อันที่ยังไม่เคลือบน้ำตาลมะพร้าว
ค่ะ เวลากัดระวังหน่อยนะว่าอันไหนมันร้อน เป็นไงฮะ
กลิ่น
กล้วยฮะ
กล้วยขึ้นมาจริงๆ
ค่ะ
แล้วก็เหนียว
ค่ะ
กรอบนอกนุ่มใน
ค่ะ
อร่อยกว่าปลาต้องโกอีก อันนี้หลังจากเคลือบแล้ว เป็นน้ำตาลมะพร้าว
แล้วก็มันยังไม่เย็นนะคะน้ำตาลยังอุ่นอยู่ก็จะ
คุณผู้ชมน้ำลายไหลผมรู้ ป้าเต๊ะ
ค่ะ
ถ้าให้เด็กรุ่นใหม่มาชิมขนมวงทองของป้า
ค่ะ
ขนมถุงไปไกล
เหรอ
ๆอร่อยกว่าหลายเท่าเลย
อย่างนั้นเลยนะ
ทำอย่างไรจะให้คนรุ่นใหม่ เลิกกินขนมถุงแล้วมากินขนมวงทอง คุณผู้ชมครับ ฐานะที่ผมเป็นนักโภชนาการผมอยากจะบอกว่าขนมวงทอง เป็นภูมิปัญญาของคนพื้นถิ่น พื้นบ้านที่สามารถจะเอาสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนตัวเอง มาประยุกต์ใช้เป็นอาหารว่าง คำว่าอาหารว่างของคนไทยสมัยโบราณเป็นอาหารที่กินระหว่างมื้อ ระหว่างมื้อข้าวระหว่างมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงระหว่างมื้อเที่ยงกับมื้อเย็น และสิ่งที่คนโบราณได้ค้นคิดกันขึ้นมานั้น เป็นขนมและอาหารว่างที่มีคุณค่าทางโภชนาการกินแล้วสุขภาพดี ไม่ใช่กินแล้วอ้วน ไม่ใช่กินแล้วเป็นเบาหวาน แต่ขนมวงทองที่ผมทำและชิมไปเมื่อสักครู่นี้ ผมขอบอกนะครับว่าเราได้พลังงานจากคาร์โบไฮเดรตที่มาจากแป้งข้าวเหนียว
อันไหน
ล้วนๆและมันก็ไม่ได้เยอะเกินไป เราได้พลังงานส่วนหนึ่งจากน้ำตาลมะพร้าว ซึ่งเป็นน้ำตาลมะพร้าวออร์แกนิก หรืออินทรีย์ ไม่มีพิษมีภัย และก็ไม่ได้หวานมาก สังเกตไหมฮะ คนโบราณเขาไม่ได้เอาขนมวง ทอดเสร็จแล้วไปชุบทั้งลูกเขาชุบแค่ด้านเดียว สะท้อนให้เห็นว่าคนโบราณไม่ต้องการให้กินหวานมาก ถ้าเป็นคนปัจจุบันคิดขนมวงทองนะปะเต๊ะ
ใช่ค่ะ
จุ่มลงไปทั้งลูกเลย
จุ่มหมดเลยค่ะ
แล้วก็หวานเจี๊ยบเลย ผมเลยเชื่อเลยว่าคนรุ่นปัจจุบันนี้ถ้ามากินขนมวงทอง เขาจะต้องถามบอกป้าเต๊ะทำไมไม่ชุบให้หมด มันไม่ค่อยหวาน ลิ้นเราติดหวานไปเรียบร้อย ที่สำคัญก็คือน้ำตาลจากมะพร้าว ผมบอกเลยฮะมีธาตุเหล็ก ค่อนข้างสูง มีคุณค่าทางโภชนาการให้พลังงาน แล้วก็มีวิตามินบางตัวผสมอยู่ในนี้ แล้วก็แร่ธาตุด้วยนะครับ อย่าลืมครับ เรามีกล้วยหอมอยู่ในนี้ด้วย นอกจากกลิ่นหอมแล้วก็ยังให้คาร์โบไฮเดรตแล้วก็วิตามิน B บางตัวอยู่ในขนมวงทอง ขอให้ป้าสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ค่ะ
เรื่องน่ารู้สนับสนุนโดย น้ำมันพืชกุ๊ก
คุณผู้ชมครับหลังชมรายการจบแล้วหยิบโทรศัพท์มาสแกน QR Code บนหน้าจอ เพื่อแอดไลน์กลุ่ม ร่วมสนุกตอบคำถามชิงรางวัลจากรายการ สแกนได้เลยครับสนุกแน่นอน